ล้มแล้วลุกเป็น 10 รอบ สู่ CEO ขายคอมพันล้าน เปา iHAVECPU ช่วงนี้หันไปทางไหนก็เจอคุณเปา iHAVECPU จริง ๆ เห็นทำคอนเทนต์เยอะแบบนี้ แต่ในส่วนบริษัทขายคอมของเขาทำรายได้สูงถึง 1,700 ล้านบาทในปี 67 เลยทีเดียว คลิปนี้ TODAYBizview จะเล่าให้ฟังว่ากว่าจะเป็นเปา iHAVECPU ที่รายได้พันล้าน เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ชีวิตเมื่อก่อนของคุณเปา ถึงทางบ้านจะไม่ได้ลำบากอะไร แต่ก็ผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาพอสมควร ช่วงมัธยมอยากเป็นนักบาสก็ดันรถชนขาหัก พอไปทำงานขายตรงในกรุงเทพเงินเดือนหมื่นนิดๆก็อยู่ไม่ไหว จนเครียดกินเหล้ากลับมาอยู่บ้านสมัครงานไอทีหลายต่อหลายที่ก็ไม่มีใครรับมาช่วยทำโรงสีข้าวเก่าแก่ของที่บ้านอยู่ 2 ปี ก็เจ๊งขาดทุนหลายล้านบาท ตอนนั้นเขามองว่าตัวเองล้มเหลวมาก ไปรวมตัวกับเพื่อนก็รู้สึกตัวเล็กนิดเดียว ไม่กล้าสู้หน้าใคร แต่ด้วยความชอบในคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็กและเห็นโอกาสของตลาดมือสองบวกกับช่องว่างของค่าเงินต่างประเทศ ปี 56 เขาเลยยืมเงินแม่ด้วยทุน 40,000 บาท ซื้อ CPU มือ 2 ใน eBay มาขาย ได้ราคาทุนถูกกว่ามือหนึ่งในไทย 3-4 เท่ากำไรไม่ต่ำกว่า 700-800 บาทต่อชิ้น แถมยังเจอขนส่งที่คิดราคาจากน้ำหนักอีกทำให้ค่าส่งตกชิ้นละ 20 บาทเท่านั้นเอง ส่วนหน้าร้านก็ไม่ต้องมี เน้นขายบนเว็บบอร์ด Overclock Zone ก่อนขยับมาขายบน Facebook Page ช่วงปี 58 ในขณะที่คู่แข่งสมัยนั้น 4-5 เจ้าเน้นขายออฟไลน์ ร้านที่ตอนนั้นยังชื่อว่า CPU ราคาถูก Core 2 Duo Core Xeon ก็ขายได้แบบเอื่อยๆ ใช้เงินต่อเงิน สมัยนั้นแม้วงการ PC ประกอบจะเติบโต แต่คนส่วนมากก็ยังประกอบไม่เป็นอยู่ดี นี่แหละค่ะคือไม้ตายที่คุณเปาเลือกทำคือการขายเซ็ตประกอบมือ 2 แบบสำเร็จรูป แทนที่ลูกค้าซื้อของได้ทีละชิ้น ก็กลายเป็นซื้อทีละ 7 ชิ้น และก็เปลี่ยนชื่อร้านเป็น iHAVECPU แบบปัจจุบัน จากเงินแม่ 40,000 บาท กลายเป็นรายได้หลักพันล้าน ยิ่งช่วงโควิดขายได้วันละหลายร้อยเครื่อง และก็เริ่มพัฒนามาขายสินค้ามือหนึ่ง รวมถึงการจัดเซตไฮบริดที่ผสมมือหนึ่งกับมือสองในเซตเดียวเป็นเจ้าแรก เขาคงไม่มีวันนี้เลยถ้าคุณเปาล้ม แล้วก็แค่ยอมแพ้ไปแต่แรก สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากตลาดคือความเข้าใจลูกค้า คุณเปาเชื่อว่าของเหมือนกันคนขายต่างกัน ผลลัพธ์ก็ไม่เหมือนกัน ในตลาดคอมพิวเตอร์ที่แข่งกันดุเดือด ความเชื่อมั่นและความสบายใจที่ลูกค้าได้รับ เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญ เขาไลฟ์สดทุกวันมานานกว่า 7 ปีเต็ม ไม่ใช่แค่ขายของอย่างเดียว แต่ยังเป็นการคุยเล่นสนุกเฮฮา สร้างความสนิทสนม และทำความเข้าใจสิ่งที่คนซื้อกำลังมองหาไปในตัว จนนานไปก็เกิดเป็น personal branding เป็นภาพจำที่คู่แข่งยากจะเลียนแบบ อย่างแคมเปญซื้อคอมแถมข้าวสารถ้าไม่ใช่เปา iHAVECPU แล้ว แบรนด์ไหนจะทำแบบนี้ได้อีกใช่ไหมคะ แล้วคุณล่ะ เห็นด้วยไหมที่ว่าคนสำเร็จทุกคนต้องเคยล้มแล้วลุกมาก่อน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ
ความรู้ดีๆ แบบนี้กดติดตาม TODAYBizview คู่มือธุรกิจสำหรับชีวิตของทุกคนครับ